สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมบันทึกประวัติศาสตร์สำคัญอีกครั้ง เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2568 พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ได้เมตตามาอธิษฐานจิตสมโภชพระพุทโธน้อยรุ่นแรก พ.ศ. 2494 พร้อมพระกรุรุ่นเก่า วัดอาวุธวิกสิตาราม ณ อาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดอาวุธวิกสิตาราม กรุงเทพมหานคร พระพุทโธน้อย พระเครื่องที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระครอบจักรวาล คุณแม่บุญเรือนตมบุญเติม ผู้จัดสร้างพระพุทโธน้อย ปี 2494 วัดอาวุธวิกสิตาราม กรุงเทพ คุณแม่บุญเรือน คุณแม่ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ขั้นเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2437 เป็นคนใจบุญ รักษาคน ทำคลอดให้ชาวบ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ต่อมาบวชเป็นแม่ชี มุ่งปฏิบัติวิปัสสนาอย่างจริงจัง จนมีผู้เลื่อมใสศรัทธามากมายทั้งชาวบ้านและผู้มีบารมี ท่านละสังขารในปีพ.ศ. 2507 สิริอายุ 70 ปี แต่ชื่อเสียงและบารมียังคงเลื่องลือมาจนทุกวันนี้ พิธีอธิษฐานจิต และพุทธาภิเษกพระพุทโธน้อย ผ่านพิธีอธิษฐานจิตโดยคุณแม่บุญเรือน และได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่หลายครั้ง ครั้งสำคัญคือปี 2499 ที่วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ โดยพระคณาจารย์จากทั่วประเทศ เช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพ หลวงพ่อเฮียง วัดป่า จังหวัดชลบุรี และในปีเดียวกัน 2499 วัดสารนาถ จังหวัดระยอง ได้จัดพิธีใหญ่ มีพระเกจิผู้ทรงคุณมากมายร่วมปลุกเสก เช่น หลวงปู่ฟั่นอาจาโร จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ดูลอตุโล จังหวัดสุรินทร์ และหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในวงการพระเครื่องไทย พระพุทโธน้อยขึ้นชื่อว่าพระครอบจักรวาล ไม่ว่าขอเรื่องเมตตา การค้า การงาน แคล้วคลาด ผู้บูชาหลายคนต่างมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์ที่เล่าขานไม่รู้จบ พระพุทโธน้อยรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2494 คือมรดกศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่คุณแม่บุญเรือนสร้างไว้ วันนี้ยังได้รับการสืบต่อแรงศรัทธา โดยมีหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เมตตาอธิษฐานจิตสมโภชเป็นประจักษ์พยานว่า พระพุทโธน้อยไม่ใช่แค่พระเครื่อง แต่คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน และจะคงอยู่คู่ศรัทธาตลอดไป ขออำนาจบารมีคุณแม่บุญเรือน และพระพุทโธน้อย ดลบันดาลให้ทุกท่านประสบความสุข ความเจริญ สมหวังทุกประการครับ สาธุ